สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำหมูทอดเจียงฮายทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยๆ มาฝากค่ะ สูตรนี้มีความกรอบอร่อยและวิธีทำก็ง่ายโดยไม่ต้องหมักหมูนะคะ หมูทอดเจียงฮายเป็นเมนูสุดฮิตในตอนเช้าเลยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรือหนุ่มสาวชาวออฟฟิศทานได้สะดวกมากเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ สำหรับหมูที่ใช้จะมีหมูสไลด์และมันหมูแข็งนะคะ หั่นบางๆแบบนี้ค่ะ วันนี้จะใช้ทั้งสองอย่างรวมกันครึ่งกิโลนะคะ ส่วนที่อร่อยก็จะเป็นมันหมูนะคะ จะใส่มากกว่าก็ได้ค่ะ มาผสมกันเลยนะคะ ใส่เนื้อหมูและมันหมูลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชาและผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วใส่น้ำเย็นจัดลงไปครึ่งแก้วค่ะ คนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ พอคนคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ใส่แป้งทอดกรอบลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวเจ้าสามช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเย็นที่เหลืออีกครึ่งแก้วค่ะ ซึ่งน้ำเย็นจะช่วยทำให้หมูมีความกรอบและไม่อมน้ำมันอีกด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่หมักหมูนะคะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็นำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วนำหมูลงไปทอด ใช้ไฟปานกลางในการทอดนะคะ พอใส่หมูลงไปแล้ว เกลี่ยหมูไม่ให้ติดกันด้วยค่ะ ในระหว่างนี้ถ้ามีใบเตยก็หั่นเป็นท่อนๆ นำมาทอดรวมกันกับหมู หมูจะได้มีความหอมค่ะ ซึ่งใบเตยจะช่วยเพิ่มความหอมอร่อยได้อีกนะคะ ทอดจนได้สีเหลืองทองประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตอนนี้หมูทอดเจียงฮายก็เสร็จแล้วค่ะ รอข้าวเหนียวร้อนๆมากินคู่กันอร่อยมากเลยนะคะ และถ้ามีน้ำพริกหนุ่มด้วยอร่อยฟินเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ หมูทอดเจียงฮาย สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ